ครับสวัสดีครับ วันนี้มีของมาจาก Shopee หนึ่งชิ้นนะครับ นี่ อันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายซื้อมาไว้ให้แม่ปั๊บใช้นะ เดี๋ยว รอให้แม่ปั๊บเขากลับมาประกอบของเขาเองดูกล่องใหญ่ขนาดไหนลองเทียบกับปากกาบนหลังกล่องดูนะครับ อ่านี่เราเอามาจากกล่องแล้วนะครับ นี่ สีแดงตรงตามที่สั่งเลยนะ สภาพเบื้องต้นดูก็ยังไม่มีอะไรแตกหักเสียหายนะครับ กล่องก็อยู่ในสภาพดีขนส่งเร็วมาโดยเคอรี่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่มีมาในกล่องนะครับ อันนี้ผมค่อยๆหยิบออกมามีใบรับประกันมาให้ด้วย อ่า เดี๋ยวรอดูประกอบแล้วลองใช้งานดูนะครับต้นเหตุในถุงคู่มือ จากในถุงใบรับประกันนะครับ แกะมาก็จะมีคู่มือมาให้ด้วย เดี๋ยวลองประกอบตามคู่มือนะครับจะยากจะง่ายยังไงไม่รู้ แต่ผมเคยประกอบของ บี จี ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ แต่ตอนนั้นซื้อแพงมาก เจ็ดแปดพันนู่น อ่า เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองประกอบดูก่อนนะ อันนี้เป็นถุงน็อตที่เขาแถมมานะครับ จากในถุงน็อตก็จะมีพวกน็อตต่างๆ แล้วก็นี่นะเจ๋งตรงนี้มี ประแจมีหกเหลี่ยมมาให้ด้วยนะครับ มี ไขควงมีอะไรมาให้ครบๆเลยนะอันนี้เราก็เตรียมแค่ นี่เตรียมคัตเตอร์ไว้ตัด เพราะว่าเนี่ยตามพวกนี้มันจะมีสกอตเทปยึดติดตามโฟมตามถุงอะไรเต็มไปหมดนะครับ ก็เตรียม คัตเตอร์เอาไว้ เพื่อที่จะว่า ตัดพวกพลาสติกมันแค่นั้นเองอ่าเดี๋ยวผมลองประกอบจริงๆแล้วนะอ่านี่สำหรับน็อตที่ขัน ขันไอตัวขามันนี่นะครับ ขันบันไดมันเนี่ย ตรงหัวน็อตจะมีบอกซ้ายขวาด้วยนะครับ เกลียวมันไม่เหมือนกันนะครับ ระวังใส่ผิดด้านนะ เมื่อกี้ผมลองใส่แล้วถ้าผิดด้านมันใส่ไม่เข้านะครับ นะอันนี้ซ้าย นี่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอีกนิดนึงนะครับ นี่เห็นสังเกตน็อตตัวเมียนะครับ มันจะมีด้านหนึ่งนะที่เราไว้ใช้ใส่กับน็อตตัวผู้นะ เนี่ยถ้าเราเอาด้านนี้ใส่มันจะขันได้ แต่ถ้าเราเอาด้านนี้ใส่เห็นไหม มัน มันจะมีตัวล็อกกันนะครับ คือกันกันเลยอ่ะกันขันเลยแล้วเราใส่ก็เอาด้านนี้ใส่ไปหาตัวผู้แล้วก็ค่อยขันนะครับ แล้วมันก็จะขันได้จนตึงแน่นพอดี อ่านี่จะเป็นการประกอบแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือ นี่ผมลองดูนะ ตรงนี้ ตรงแฮนด์มันนี่เนี่ยครับ จะใส่ลงกับตรงนี้นะครับ แล้วคือเวลาเราปั่นเนี่ย ตัวแฮนด์มันก็จะไม่หมุนด้วยนะ จะมองเห็นไหมฮึบ ไว้เวลาแบบว่า เออ พอเราปั่นปุ๊บแฮนด์มันก็จะไม่หมุนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะใส่ตรงนี้ ตอนนี้ผมประกอบเป็นแบบ แบบที่แบบว่าเป็นอันโยกทั้งมือทั้งเท้าแล้วนะครับ นี่แล้วก็ใส่ กล่องอันนี้แล้วนะ นี่ใส่ ตัวที่วัดค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันวัดค่าอะไรยังไงนะ ไม่ ไม่เคยลองเหมือนกัน โหหนืดมาก คือไอ้ตัวหนืดเนี่ยเราปรับเราปรับได้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมไปปรับตัวหนืดก่อนดีกว่ามัน มันจะหนืดไป เนี่ย บางคนบอกว่า มันไม่รู้สึกแตกต่างเนี่ยครับ ตรงนี้มันปรับได้นะ มันหนืดไปเนี่ย หนืดไปแล้วก็ดึงให้มันหลวมๆหน่อย นี่นะ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมนี่ นี่สายนี้นะครับ ถ้าดึงให้มันยิ่งตึงมันก็จะยิ่งหนืดนะ ยิ่งปั่นยากนะ อ่ะเดี๋ยวลองเทสต่อครับ เดี๋ยวดูที่จะปั่นไหวไหม อ่า โอเค พอไปได้แล้ว นี่นะครับ อ่า นี่ เห็นไหม ค่ามันขึ้นแล้ว ความเร็ว กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลา นะ อ่า จะเป็นเวลาสลับกับ สลับไหม สลับกับแคลอรี่ไหม อ่า น่าจะสลับกับแคลอรี่นะครับ นี่ก็เป็นปุ่มปรับความหนืดก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ เสียง ถือว่าไม่ดังนะครับ ไม่ดังผมมีลูกน้อยกลัวว่าลูกจะ ตื่นเหมือนกันเวลาลูกหลับ แต่อันนี้ไม่ดังนะ ลองฟังดูนะครับ เสียงจิ้งหรีดจะดังกว่าอีก อันนี้นั่งปั่นนะครับ ถ้ายืนปั่นก็คงจะเหนื่อยน่าดู โอเค วันนี้เดี๋ยวเราก็ปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Shopee Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูว่าสินค้าชิ้นต่อไปผมจะสั่งอะไรมา ร้านเขาจะส่งดีไหม อ๋อ ร้านนี้ส่งเร็วมากเลยนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ